ตีหนึ่งก็ได้อะไร
พี่บาเข้าตี้มาพาร์ทหนึ่งหนึ่ง
มาแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าอีกหนึ่งลูก เข้าเลยพี่บาจะไปละ ไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้เกาะสักที โอเค
เหรออะไร
พาร์ทหนึ่ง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 
เฮ้ยมุมเนี้ยต้องลากแล้ว
ไม่ได้
เอาปะ
มุมนี้ต้องลากแล้วเฮ้ยไม่เอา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 น้อยไป
เออ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรอ
หนึ่งหนึ่งสองตัวแค่สองตัว
โอเคได้ละ
สองครับ
มาแล้ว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 กำลังรีบไปกำลังรีบไป
ดูก่อนดูก่อน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไป ลาก
อ้าว
ลากลากไปไปไปเร็วเอา
จาน เอากดแล้วเหรอน่ะ
โอ้โถเอ้ย
โอ้โหไม่รอพร้อมอ่ะโธ
ได้สิบ่สองได้สิบสามตัว
ถ้าเข้าไปนี่เป็นร้อยเลยนะ
อันนั้นเวอร์ไปไหมเคยทำร่วงมากที่สุด ก็ยี่สิบตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมนึกว่าจานโพนี่จะรอให้ครบตี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมเอามาตะฝ่าเข้าไป
บึ้มไปยี่สิบคิวอะ <laughs> skill นี่สำหรับ skill ตายหมู่ ยิงไปบึ้มตายเป็นหมู่คณะ
มีคนโดนพาราชิวอะ ตีเราด้วย
ใครโดนเนาะ แล้วเมื่อกี้โพนี่ไปไหนมาเหรอ เบสไปไหนมา
ครับ
ก่อนสองงอกอะไปไหนมา
ไปคุยมาครับไปคุยกับ
อ๋อ ไปห้องน้ำก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมา
โอเคครับ
เฮ้ยนุกจัง
จานโพนี่มีอีกตัวเปล่า
ไม่มี
ฮืออ่ะ
มีแหละมีแหละแต่ว่าขี้เกียจเทรด
อ๋อ พี่บาร์ไม่อยู่อ่ะ เออ
ค่อยยังชั่วโอ้ยมีคนเล่นงานพี่ว่ะ จบแล้ว ไป <laughs>
อ๋ออ๋อ
เกียร์อยู่เอาใครโดนใครโดนพารา <laughs> เดมอน โดน
อ้าวแล้วไอ้นั่นเขาไปสองรอบแล้วเนี่ยออกไปแตก
เออเซนโกคุอะนะ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เขาเล่นตัวไหนเหรอ ฮัลโหล
ครับ
คนที่เข้ามาใหม่เขาเล่นตัวไหนเหรอ
คนไหนครับ
ล่าสุดไง ที่เข้ามาวันเนี้ย
ไอเกียร์ปะยังไม่รู้เลยเขายังไม่รู้จะเล่นเกียร์อะไร
อู้บึ้มอีกแล้วออเบอร์ฟอร์ส
เฮ้ย Illusion ว่ะ
ยังไม่รองนายกเรายังไม่กลับฮะ มานั่งเฝ้าต่อ วันนี้ จี เอ็ม ไม่อยู่ใช่ไหม
นะครับ
อ่า
ต่อไหม
ยังยังยัง
ไปต่อใช่ปะ
ต่อครับ
ไม่กลับเราก็เราก็ยังไม่กลับ <laughs> นะ
โหแม่งดันมาอย่างไว
เบสล่วง อืม
โอ้โห ดันมาไววะ
จะบึ้มอีกเหรอ
มียุกิกลับมา เฮ้ย ล็อกอินโซลูชันได้วะ
อิลูชันหน่อยสิ เราล่วง <laughs> ดีมาก
เฮ้ย ชน ฮือ
ดำ เอา คุ้มไหม <laughs> ถึงฝั่งนู้นนี่วอเดือดมากเลยนะ เสาเนี่ย นี่ตัวใครอะ เออสมองไก่อะ ตัวใครวะ มีคนล็อกพี่วะ ล็อกแต่ยิงพี่มิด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  บ้านไปนอนได้แล้ว <laughs> วันนี้ไม่น่าซัดกาแฟตอนบ่ายเลยฉัน ใครมา ใครมาใครไปวะเนี่ย
เฮ้ยโคก
มาอีกแล้วอะ ดันหนักด้วย
โอ้โห
ไม่ไม่หมดไม่หมด กัน นิตี้เราไม่ได้มีกิวเราหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
ดัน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 
นกใครวะเนี่ย เซโรดโพนี่ <laughs> ใบรูใบรูข้างหลัง ใบรูไม่ยิงต่อพี่วะ
เฮ้ยทำไมโดนหนัก
หลังเขายิงต่อพี่อยู่โอ๊ย
อ๋อมีฟอหลังมา
นิโคล่า ฮะ อยู่ <chuckles>
โอ้โห